ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ขออภัยนะครับนะที่ขับรถไปถ่ายไปนะ ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะนะ ผมก็บอกไปในคลิปที่ไปมิดไนท์บางแสนนะ คือผมลืมเอาขาตั้งกล้องไป แล้วก็คิดว่า New Shape แบบมันมีขาตั้งกล้องนะนะครับ นะตอนนี้ก็มาถ่ายเล่นๆนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงในตัวอำเภอของตัวเองละนะครับนะ ก็ จากตรงนี้ก็อีกประมาณ สิบ สิบกว่าโลได้นะ ประมาณสิบกว่าโลนะ ก็จะถึง ถึงบ้านตัวเองนะครับนะ มือไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับดีมากเลยนะครับ New Shape เนี่ยนะ ตัวหกเกียร์นี่โอ้ใส่เกียร์หกวิ่งทางสี่เลนนะ ไหลดีเลยนะครับนะไม่ไม่ไม่ดึงเครื่องนะ ไหลดีมากเลย นะครับ วิ่งสบายสบายเลยนะวิ่งเหมาะกับทางไกลนะครับนะพวก รถหกเกียร์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นห้าเกียร์ก็ได้นะแต่ว่า ถ้าเป็นคอมเร็วก็พอได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นปั๊มสายนี่ปั๊มสายนี่ถ้า เหยียบร้อยหนึ่งกินรอบเครื่องแล้วนะครับ นะ ก็มาถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ ก็ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับ นะ ก็ขออภัยนะที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดนะครับ ที่จอดรถก็อยู่ไกลนะไปจอดตรงหาดก็ไม่มีที่จอดนะครับโอ้ยเมื่อยเลย นะ ผมต้องเดินนะครับนะต้องจอดรถไว้ไกลๆนะเดินมาเกือบกิโลนะครับนะมาไปจอดรถก็เดินมาตรงชายหาดเนี่ยนะครับ นะ ปีนี้ตำรวจก็คุมทุกที่เลยนะ ตรงไหนรถซิ่งรถแต่งสวยแต่งซิ่งจอดตำรวจมาจอดเปิดไฟเลนไว้ก่อนเลยนะ ก็ไม่มีใครได้เล่นนะ ก็มีแต่กดปูดปาดนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้แข่งกันนะ ไม่มันเลย <laughs> นะครับ นะ ก็ เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนเลยก็ว่าได้นะผมเคยดูใน YouTube นะที่เขาถ่ายถ่ายไปลงนะเออ ที่เขามางานอย่างนี้แหละนะ ตอนนั้นตัวเองก็โอ้ย พูดตรงๆนะยังไม่มีแม้กระทั่งเชฟตาหวานเลยนะครับ พอตอนที่มี ก็ไม่กล้าไปอีกไม่รู้จักทางนะครับ โอ้ ถามว่าทำไมผมถึงกล้าไปครั้งแรกครั้งแรกนี่คือผม ตามคนเมื่อก่อนคือเป็นคนรู้เป็นคนรู้จักนะแต่ก็ไม่ได้สนิทนั้นนะคือรู้จักผ่านกลุ่มนี่แหละนะ ผ่านกลุ่ม ผ่านกลุ่มตาหวานนะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ถามว่าเออใครจะไปด้วยกันไหมผมก็บอกไปครับนะแกก็ชวนไปไปขับรถตามกันไปนะ ผมก็ขับตาหวานเขาตาหวานผมตามตาหวานเขาแหละนะ ครั้งนั้นก็ครั้งแรกก็ครั้งสองก็จะมานะก็ไม่กล้ามาไม่ คือคนที่เคยไปคนที่ว่านี่ก็ ตอนนั้นเขาน่าจะติดทหารเนาะแล้วเขาลาไม่ได้เนาะผมก็เลย ไม่ได้ไปเขาแต่คราวนี้ ตัดสินใจว่าจะไปกับเพื่อนอ่ะ เราก็ไม่รู้ทางเนาะเผื่อตำรวจไล่ตำรวจดักอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่กล้านะครับนะก็บอกเพื่อนเพื่อนมันก็ติดติดธุระพอดี ก็ไม่ได้มานะปีเท่าไหร่ปีสองพันสิบเก้าเนาะเออ ปีสองพันยี่สิบพร้อม ติดโควิดโอ้โหนะครับ โควิดมาเลย <laughs> นะ แล้วก็เพิ่งมา จัดได้ทีนึงก็ปีที่แล้วนี่แหละนะปีสองพันยี่สิบสองนะครับติดโควิดจนไป นะ ก็ขอมีอย่างนี้ทุกๆปีนะผมก็มีโอกาสมาก็มาเรื่อยๆนะครับ เออเออขออภัยครับนะหาวแล้วนะ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะ ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ